ครับ สวัสดีนะครับผม ครับวิดีโอนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมมาแก้ปัญหานะครับผมแอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับในระบบ Android นะครับค้างนะครับแล้วมันอืดนะครับใช้ไปมานะครับแล้วอืดผมมีอยู่ 2 วิธีนะครับให้คุณผู้ชมมาแก้ไขกัน โดยที่ไม่ต้องโหลดแอปพลิเคชันอะไรเลยนะครับผมแก้โดยในมือถือของเราง่ายๆเลยนะครับโอเคก่อนอื่นก็ให้คุณผู้ชมมาที่การตั้งค่าหรือ Setting นะครับตรงนี้เลย แล้วให้คุณผู้ชมนะครับไปที่การจัดการแอปพลิเคชันนะครับหรือการจัดการแอปนะครับคลิกเข้าไปเหมือนกันนะครับอย่างเงี้ยครับ ของคุณผู้ชมบางท่านอาจจะเป็นแอปเฉยๆนะครับแล้วก็ให้เราเลื่อนลงมาหาแอป ไลน์ ครับแล้วก็คลิกเข้าไปเลยพอเข้ามาเสร็จแล้วก็ให้เราไปที่การจัดเก็บข้อมูลนะครับของคุณผู้ชมบางท่านอาจจะขึ้นมาแบบนี้เลยครับแบบผมเลยอย่างนี้เลยนะครับถ้าขึ้นมาแบบนี้แล้วนะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับมาที่ไฟล์แคชนะครับแล้วกดล้างแคชตรงนี้เลยพอล้างเสร็จแล้วจะเป็นศูนย์เห็นไหมครับแล้วลองไปสังเกตมุมบนข้างบนนะครับล้างข้อมูลตรงนี้นะครับห้ามไปลบเด็ดขาดนะครับถ้ายังไม่ได้ backup ข้อมูลใน ไลน์ นะครับถ้าคุณผู้ชมไปลบตรงนี้นะครับข้อมูลนะครับใน ไลน์ จะหายไปเลยนะครับเหมือนโดนลบประวัติไปเลยเหมือนติดตั้ง ไลน์ ใหม่นะครับผมไม่แนะนำยังไม่จำเป็นอย่าเพิ่งลบนะครับตรงนี้แล้วเดี๋ยวออกไปเลยครับเดี๋ยวไปอีกวิธีหนึ่งครับไปอีกวิธีง่ายๆเลยครับเข้าไปที่เจ้าตัวแอปพลิเคชัน ไลน์ เลยครับเนี่ยครับรอสักครู่นะครับผมผมจะให้คุณผู้ชมเข้ามาที่เจ้าตัวแอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับแล้วไล่ลบข้อความนะครับในกลุ่มนะครับอาจจะเป็นกลุ่มเยอะนะครับหรือข้อความที่เราคิดว่าเราคุยแล้วไม่จำเป็นนะครับสามารถลบได้เลยนะครับเนี่ยอย่างผมเนี่ยนะครับกดลบนะครับไล่ลบไปเลยครับอันไหนไม่จำเป็นนะครับไล่ลบไปเรื่อยๆเลยนะครับแบบลบไปที่แบบไม่จำเป็นนะครับแต่อันไหนจำเป็นก็อย่าเพิ่งลบนะครับผมเชื่อว่ามันอาจจะมีข้อความที่เป็นขยะนะครับที่ไม่ใช่ข้อความที่เราจำเป็นนะครับเยอะมากนะครับไอ้ส่วนนี้นะครับลบจะช่วยให้ไลน์ทำงานได้ดีขึ้นนะครับจะไม่หนักแล้วก็ไม่หน่วงเครื่องนะครับแล้วที่สำคัญนะครับเราจะได้พื้นที่จัดเก็บจากไลน์เพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับไอ้ลบข้อความตรงนี้นะครับกับลบไฟล์แคชอันนี้ผมลองแล้วช่วยได้จริงๆนะครับเดี๋ยวผมลองไปดูนะครับว่าตอนนี้ ไลน์ ของผมมีพื้นที่จัดเก็บเท่าไหร่ผมเชื่อเลยว่าเป็นจิกแน่นอนแต่จริงๆใน ไลน์ นะครับแอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับความจุของเขาตอนติดตั้งยังไงก็ไม่ถึงจิกแน่นอนนะครับ เดี๋ยวไปหาที่จัดการแอปพลิเคชันก่อนนะครับ เนี่ยครับผม มาดูเลยครับเนี่ย ใน LINE เนี่ยของผมการใช้งานพื้นที่จะเก็บอยู่ที่1จิกเลยนะครับ เห็นไหมครับ เยอะอยู่นะครับ ถ้าผมไล่ลบข้อความใน LINE ไปนะครับ ที่ผมไม่จำเป็นนะ ผมจะได้พื้นที่คืนมา แล้วก็จะทำให้แอปพลิเคชัน LINE ทำงานได้เสถียรขึ้นนะครับ ลองเอาวิธีที่ผมบอกไปนะครับ ไปใช้งานนะครับ โดยที่ไม่ต้องไปโหลดแอปมาเพิ่มให้พื้นที่เราเต็มนะครับ ไอไฟล์ cache ลบไฟล์ cache อย่างนั้นนะครับ ผมแนะนำให้มาลบไฟล์ cache ใน Setting นะครับ ในระบบหลังบ้าน แล้วก็ไปลบข้อความที่คุณผู้ชมใช้คุยกับ ธุระต่างๆ หรือคุยกับเพื่อนนะครับ ถ้าไม่จำเป็นลบได้เลยนะครับ แต่ถ้าไหนจำเป็นก็ไม่ต้องลบก็ได้ครับ ผมเชื่อว่า ไอ้สิ่งที่จำเป็นมันน้อยกว่าสิ่งที่เราไม่จำเป็นนะครับ ควรลบออกนะครับ มันเป็นไฟล์ขยะทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าเราแชทไปเรื่อยๆนะครับ แชทไปแล้วเก็บไว้อย่างนั้นนะ อันนั้นจะสะสมนะครับ จะทำให้ไลน์นะครับ มีความไม่เสถียรนะครับ หรือจะทำให้อืดขึ้นนะครับผม นะ ลองเอา 2 วิธีที่ผมบอกไปนะครับ ไปแก้นะครับ รับรองว่าเห็นผลแน่นอนนะครับผม โอเคครับ วิดีโอนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆอย่างนี้นะครับผม ก็ถ้าคุณผู้ชมอยากให้ผมสอนอะไรหรือมีคอนเทนต์อะไรที่จะให้ช่วยแก้ปัญหานะครับ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ผมจะมาอ่านแล้วมาตอบ แล้วก็ จะมาสอนวิธีการแก้ปัญหานะครับผม โอเค ส่วนคลิปวันนี้ NN สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel สวัสดีครับ